คันนี้คันใหม่หายากแต่หาได้ เครื่องตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดให้มาแบบมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถ้าของ Toyota จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น cooler box แช่ปลาเลยเหรอเอาแค่ขวดน้ำขวดเดียวก่อนไหม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋องคาออนอย่างที่รับปากกับคุณผู้ชมไว้ว่าเราจะมาทำคลิปรายละเอียดให้ เคยทำรายละเอียดไปแล้วมั้ง ถ้าคันนี้จำไม่ได้แต่ว่าคันนั้นขายไปแล้ว คันนี้คันใหม่หายากแต่หาได้ REVO สี่ ประตู ขับ สี่ เครื่อง สองจุดแปด ลิตร ปี สองพันสิบแปด ราคาลูกค้าอยากรู้มากกว่า แต่เราบอกได้เนอะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เรื่องยอดจัดไม่ต้องถามครับ คาออนขายรถยังไงถ้าลูกค้านะครับ หรือคุณลูกค้าเนี่ยเครดิตดี ออกรถศูนย์บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน โปรโมชั่นคุณลูกค้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าเอามาเหมารวมกันแล้วมัดใส่เข่ง ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าเปิดไฟแนนซ์นะ แล้วผมจะเข้าไปใช้บริการ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวนี้เป็นหนึ่งใน rare item ของเรานะครับ REVO สองจุดแปด G เกียร์ธรรมดาครับ C มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นลูกแก้วนะครับ มี Daytime Running Light ให้ มีไฟสูง ไฟเลี้ยวและ Fog Lamp ตัวนี้ Fog Lamp ก็จะมีในเรื่องของ trim ในส่วนของโครเมียมให้นะครับ ด้านบนกระจังหน้าจะเป็นสีดำ แล้วก็คลิปหรือ trim ด้วยโครเมียมแม้กระทั่งตัวโลโก้ของ Toyota เอง ด้านบนจะมีตัวสีดำให้ สวยๆ ดูดูดูกันชนก็จะเป็นลายแบบรังผึ้งหรือหกเหลี่ยมนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่าง ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง สองจุดแปด รหัส จี ดี นะ หัวน็อตเม็ด Arc Marking แผ่น plate สวยมาก เครื่องตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดให้มาแบบมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในส่วนของด้านข้างตัวนี้มาไฟหน้าเห็นไหมเราจะดึงมาด้านข้างเลย ตัวแม็กและยาง ตัวนี้ให้ยางมาเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางเป็น สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กจะดูตันๆนะ แต่อย่าไปดูถูกเขาว่าแม็กไม่สวย ผมบอกก่อนเลยความแข็งแรง อย่างนี้เลย แล้วก็ความนุ่มนวลจะมีให้ แต่ความกรอบถนน ไม่มี เหนื่อยนิดนึง <laughs> เพราะว่ามีแต่ว่าคือในความสูงของยางไงขอบยาง หกสิบห้า มิลลิเมตร ตัวแบชด้านข้างจะมีคำว่า Hilux แล้วก็ สองจุดแปด กระจกมองข้างทรงสวยๆ แบบรับกับหลักอากาศประสาทพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวให้นะครับ สวยๆเลยมีโครเมียมด้วย ประตูนะครับเป็น Keyless Go ให้ทั้ง สอง บานในคู่หน้า ถัดมาโลโก้หรือสติ๊กเกอร์ที่เขาแจ้งไว้คือ สี่คูณสี่ Diff Lock เวลาลุยเวลาบุกป่าขึ้นเนินอะไรแบบที่มันต้องใช้จริงๆ Diff Lock ช่วยได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายด้านในเนาะ ถัดมาด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของไฟท้ายที่เป็นหลอดไส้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  ง่ายนะเวลาซื้ออย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วว่าร้อยละยี่สิบบาทเปลี่ยนทั้งเนี่ยทั้งแถวเนี่ยร้อยเดียวแต่บางร้านก็บวกขึ้นมาก็มันก็ไม่น่าจะเกินสองร้อยเนาะก็ได้ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยจะอยู่ด้านท้ายตรงนี้เลยนะครับอยู่ที่ฝั่งกระบะท้ายนะครับที่จับเป็นโครเมียมพร้อมกับกล้องมองถอยหลังให้เรียบร้อยตัวนี้มีมาพร้อมกับคาริบอยถ้าไม่เอาถอดทิ้งได้เวลาขายประมาณพันสองพันเวลาซื้อหมื่น หมื่น up ถ้าได้ไปถอดก็ไม่เป็นไรแต่หาซื้อใหม่เหนื่อยนะใช้งานจริงๆถือว่าสะดวกนะครับเพราะว่าเวลาคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าเนี่ยไปซื้อซื้อของแล้วแล้วเก็บเนี้ยมันปลอดภัยดีกว่าที่ไม่มีนะครับเวลาขับไปต่างจังหวัดช่วงวันหยุดยาวๆปีใหม่สงกรานต์นั่งในนี้ร้อนหน่อยแต่มันมีกระจกเปิดนะนอนได้สบายหน่อยแล้วก็ตำรวจไม่จับขึ้นทางด่วนได้นั่งอยู่กระบะท้ายหัวน็อตไม่แตกสี
อ่าใช่ ตำรวจไม่จับ
marking ยังอยู่เราจะเปิดต่อหน้าทีมปรับสภาพนะหนึ่งสอง แท้แน่เฮ้ย
สวยสวย
ใช้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้กว่าคันสีบอลที่เคยรีวิวไว้อันนั้นเคลือบอันนี้สวยต้องขอบคุณทีมงานปรับสภาพที่น่ารักนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าออฟพี่ดอนเราพี่ตีพี่ทุ่มแล้วก็สองคู่หูน้องปิ๊กกับน้องมาลีไม่ได้ด้วยนะทีมงานปรับสภาพแบบคุณภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูในห้องโดยสารด้านหลังดีกว่าปะดูสินี่ ตรงเนี้ยเห็นอย่างนี้นะสำคัญนะเวลาคุณขึ้นอย่างเงี้ยแล้วคุณจะต้องจับอย่างนี้นะหรือคุณมาจับอย่างนี้เหรอ ฉะนั้นจับตรงนี้สบายนะครับก็ขึ้นมา ดู ก็กว้างนะแต่ต้องบอกก่อนอันนี้ผมพูดในมุมของผมก่อนนะครับว่าพอขับเกียร์ธรรมดาผมจะไม่ได้ปรับเบาะให้มันยืดมาเหมือนกับขับเกียร์ออโต้
อืม
ฉะนั้นในห้องโดยสารจะกว้างด้านหลัง
ครับ
อันนี้ผมนั่งขนาดตรงนี้เห็นไหมหนึ่งกำปั้นถ้านั่งอย่างนี้ก็จะ
อ่า นิดนิดนึง
เออ headroom อยู่ไม่ถึงกำปั้นแต่เราก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหมพอนั่งอย่างนี้เออก็โอเคนะเบาะ
อ่า
ที่พักแขนโอ้มีกระดูกหูชอบ
อ่า มีมี
เอออย่างเงี้ยแล้วก็วางแก้วนะครับแต่ตรงนี้น่าจะมีแบบช่องใส่ของเนอะ แอร์ช่องหลังมีให้แต่ข้างล่างเลิน ข้างล่างเลินมีที่แขวนของให้
อ่า
รับได้สี่กิโลนะครับประตูด้านหลังตัวนี้มีไล่ฝ้าให้นะครับมีไล่มีลวดไล่ฝ้าให้
อ่า
ก็ที่ช่องใส่เก็บของมีให้แผงประตูด้านข้างเนี่ยตัวนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปแล้วก็กระจกเป็น One Touch Auto สี่บานเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้มีลำโพงที่จับประตูเนี่ยตัวนี้จะมีในส่วนของวัสดุ soft touch ให้นิดนึง
อืม
trim สีบรอนซ์เงินให้นะครับก็ภาพรวมโอเคเนาะต้องเข้าใจเพราะว่าเป็นแบรนด์หลักแล้วก็เป็น body ที่เริ่มต้นที่ปี สองพันสิบห้า เพิ่งมา minor change ตอนประมาณปี สองพันสิบแปด คนบอกว่าเฮ้ย ผมซื้อของเนี่ยแล้วผมใหญ่มากเนี่ยผมวางอย่างเงี้ยไม่ได้ เอาง่ายๆคือคุณซื้อทีวี ห้าสิบนิ้วคุณจะวางยังไง นี่คุณต้องทำแบบนี้นะครับสมมติคุณซื้อของแบบว่าต้องตั้งสูงนี่ไงเห็นไหม
อ่า
เออเห็นไหมคุณวางทีวีได้ละแล้วก็ด้านล่างมีช่องเก็บของเล็กๆวิธีก็ดึงเนี่ยมันจะมีสลักนี้ให้นะครับแล้วตรงเนี้ย
แล้ว
เนี่ยเรียบร้อยง่ายๆ ในห้องโดยสาร REVO ขับ สี่ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ มาดูทางด้านขวาก่อนนะครับ ด้านขวาก็จะคล้ายๆกับแผงประตูทั่วไปก็คือเป็นพลาสติกขึ้นรูป ในส่วนของที่จับก็จะเป็น
Okay.
ตัววัสดุ soft touch นะครับ มี trim สีบรอนซ์เงิน ตัวแผงควบคุมกระจกจะอยู่ด้านนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับ ปรับและพับไฟฟ้าให้ ในส่วนของ central lock อยู่ตรงนี้ Toyota จะไว้อยู่ตรงนี้ ล็อกกระจกมีให้ One Touch Auto ฝั่งนี้ก็จะควบคุมให้ สี่ บาน และทุกๆ บานก็จะควบคุม One Touch Auto เองด้วยนะครับ ด้านขวาเนี่ยแผงประตูด้านขวาหันมาตรงนี้แล้วนะ ช่องแอร์จะเป็น trim แล้วก็มีคลิปด้วยโครเมียมด้วยนะครับ และด้านล่างก็จะเป็นตัว trim สีบรอนซ์เงิน ข้างบนจะเป็นสีโครเมียมให้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งขวาสุดจะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของเปิดฝากระโปรงหน้า แล้วก็มี push start ให้ ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดไฟหน้าออโต้ให้นะครับ เหมือนกับ Fortuner ด้านนี้จะไม่เป็นออโต้ให้จะเป็นแค่
Okay.
manual ของที่ปัดน้ำฝนพวงมาลัยก็จะเป็นขึ้นลงให้และเข้ากับดันออกนอกตัวนะครับ แล้วก็ล็อกไว้พวงมาลัยเป็น multi function ด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของ Check on board ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ โล เราเคยแจ้งไว้ในคลิปเกือบทุกคลิปว่า mileage ของตัวรถที่คาออนมีไมล์น้อยคือไมล์น้อย ไมล์เยอะเราก็ขายตอนไมล์เยอะๆนะครับ เราจะไม่ไปแตะอะไรที่เกี่ยวกับไมล์เลยนะครับ setting มีอะไรบ้างนะครับมิเตอร์จะไม่ค่อยละเอียดมากนะครับมีอย่างปรับเป็นเป็นภาษาไทยก็มีนะ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างเป็นหน่วยหน่วยก็จะเป็นในเรื่องของกิโลเมตรต่อลิตร หรือลิตรต่อร้อยกิโลอ่ะเราปรับเป็นแบบนี้ให้เวลาใช้งานลูกค้า Eco Mode เรามีให้นะครับเปิดหรือปิด Eco Mode ประหยัดก็ประหยัดจริงแต่ถ้าเกิด Power Mode ก็แรงจริง Eco Saving นะครับ แล้วก็ Reset ค่า Near Message แล้วก็ตัวแจ้งว่าสถานะขับรถกี่กิโลเมตรต่อลิตร หลังจาก reset แล้ว ตอนนี้กี่ลิตรนะครับ ใช้กี่กิโลเมตร วิ่งกี่กิโล สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางที่เหลือของน้ำมันขับได้อีก แปดสิบกิโล มันจะบอกในแล้วก็คะแนนนะครับ เริ่มขับอะไรอย่างนี้ จะมีแจ้งมาให้นะซ้ายมือก็จะเป็นในการควบคุมเสียงนะครับ volume สั่งการด้วยเสียงตรงนี้แล้วก็โผล่มาไฟตรงนี้ ฝั่งขวามือด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control หรือความเร็วคงที่ซึ่งเป็น Generation แรกนะครับ ยังไม่เป็น Adaptive Cruise Control ถัดมาตรงกลางด้านบนนะครับ เป็นช่องแอร์แล้วก็ก็ Emergency Light ให้นาฬิกาบ่งบอกเวลานะครับลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของวิทยุ ซึ่งเป็นจอของ Toyota อยู่แล้วมีระบบ Dolby ให้ด้วยนะ แต่จอมันจะเล็กหน่อยประมาณ เจ็ด นิ้ว รองรับกับ ซี ดี ได้ด้วยนะครับ เฮ้ย เสียงโอเคนะคุณตากล้อง จะเปิดตัวแอป Toyota สิ่งหนึ่งที่เขามีให้ก็คือมี Hotspot ก็คือสามารถ Map Search ก็คือคล้ายๆ Google Map ให้เนี่ยแล้วมีรองรับ สี่ จี นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยแล้ว มี YouTube เล่นให้มี YouTube Music นะครับ i Auto Store ข้อมูลรถมีให้ Cloud Music สั่งการด้วยเสียงมีให้ ก็ถือว่าตอบโจทย์มาไม่ต้องไปเปลี่ยนพวกจอยกอยเนาะถัดมาตรงนี้ก็คือ Passenger Airbag on off ได้ หาตรงไหนว่ารู้ว่ารถคันนี้เป็นขับสี่หรือไม่ขับสี่ สอง เอช สี่ เอช สี่ Low ด้านล่างจะเป็นระบบ Diff Lock ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ มาพร้อมกับกล้อง เวลาตบเกียร์ของเกียร์ถอยหลังของ Toyota จะต้องดันไป คือดันเงี้ยมันจะมี สอง step แล้วก็ดันเข้าไป ปึ๊บมันก็จะมีเนี่ยกล้องถอยหลัง
Okay.
ตัวนี้นะครับ แล้วก็เบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือแบบ manual นะ Eco Mode Power Mode ในส่วนนี้ ไอ เอ็ม ที หรือ Intelligent Manual Transmission เคยไปศึกษาดูเขาบอกว่าเป็นเป็นระบบที่คุณเปิดมาเนี่ย มันจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอ แล้วมันช่วยสำหรับคนที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่เก่งแบบผม ผมขับเกียร์ธรรมดาไม่เก่งจริงๆ เพราะว่าคืนอาจารย์หรือคืนคนที่สอนมาหมดแล้ว Power Outlet มีให้ สอง ช่องซ้ายขวาไม่ต้องแย่งกันเก๊ ที่ใส่ของมีตัว power outlet แต่ว่าตัวนี้เป็น เอ ซี charger คือเสียบไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ
Okay.
โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์ให้นะครับ ช่องเก็บเล็กเก็บน้อยมีให้นี่เก๊ะด้านล่างนะครับ กดลงไป อันนี้ Book Service นะครับ ของ Toyota Book Service ไม่มีให้จะเป็นการ์ดนะครับ หรือโทรเข้าไปเช็คโดยเช็คจากเลขถัง ถ้าของ Toyota จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น Cooler Box ถามว่า Cooler Box ยังไงนี่ครับ มันจะมีช่องเปิดปิดแอร์ตรงนี้ให้แอร์มันเข้า แช่ปลาเลยเหรอเอาแค่ขวดน้ำขวดเดียวก่อนไหม <laughs> โอ้ขนาดนั้นเลยอะตัวนี้มาพร้อมกับ Airbag เสา A เสา C มีให้ แล้วก็คู่หน้ามีให้คือ หก ใบ แต่ Toyota จะดูแลคนขับเป็นพิเศษก็คือตัวนี้มีด้านนี้อีกหนึ่งใบ
Okay.
ใช่กันเขาเรียกว่าการกระแทกที่หัวเข่านะครับ แต่ของคนนั่งข้างจะไม่มีให้ ก็คือมีหมด เจ็ด ใบ ราคาอย่างที่บอกครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ Toyota REVO สี่ ประตู โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเก้า เป็น rare item ที่ค่อนข้างหายากนิดนึง คือไม่ทราบว่ามีแล้วไม่ขาย หรือไม่ค่อยมี แล้วก็ด้านบนเออไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าช่องใส่แว่นมีให้ไอ้กระจกมองหลังเป็น manual นะครับ ตัดแสง manual แล้วก็ด้านนี้เฮ้ยมีให้วะ ฝั่งนี้มีให้อ่ะ ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับว่าดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะครับ คิดซื้อคิดขายคิดถึงคาออนนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานด้วยทางผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่สำหรับคุณผู้ชมที่ดูแล้วก็กดติดตามกด subscribe เวลาได้รับข่าวสารหรือข้อมูลอะไรดีๆ โปรโมชั่นดีๆ เราก็จะมีให้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องกีด้วยนะครับ ที่มาช่วยถ่ายทำรายการขอบคุณน้องมีนในเรื่องของเอกสารข้อมูล ขอบคุณน้องดาที่ช่วยในส่วนของการดูแลในเรื่องอุปกรณ์อะไรอย่างนี้เนาะผมอ๋องคาออนนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ไลน์ แอด แอดคาออนนะครับ คิว อาร์ Code มีขึ้นให้แล้ว สแกนถามได้นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ผมอ๋องคาออนขออนุญาตลาไปทำคลิปต่อไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เยี่ยม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บริษัทคาออนนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจมาร่วมงานกับเรานะคะ คิดว่าท่านมีความสามารถในการขายรักในงานบริการนะคะชอบในการขายนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์จากป้ายแดงนะคะ ที่ปรึกษาการขายไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด นะคะ บอกเลยนะคะว่าการันตีรายได้มากกว่า สามแสน บาทแน่นอนนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ ใครมีความสามารถเรียนเชิญเลยค่ะ
Okay.
มาร่วมงานด้วยกันค่ะ